Hello everyone, welcome to English Time with Teacher Dreamy อีกแล้วนะคะ How are you today? For me, I'm okay. Alright. เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สบายดีกันไหมคะ คุณครูเห็นว่าบางคนทำใบงานคุณครูมาเสร็จแล้วก็มีนะคะ บางคนก็ยังไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวใครที่เสร็จแล้วนะคะ ก็มาเปิดวิดีโอคุณครูนะลูก แล้วก็ทบทวนอ่านตามนะคะ ใครที่ยังไม่เสร็จนะคะ ก็มาทำไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ ถือเป็นการทบทวนนะคะ ที่สำคัญเด็กๆต้องเปิดฟังแล้วก็พูดตามบ่อยๆนะคะ แล้วเด็กๆก็จะจำได้ค่ะ Alright เรามาดูกันเลยค่ะเด็กๆว่าใบงานหน้าต่อไปเป็นเรื่องของอะไรนะคะอ่ะยังเป็นเรื่องเดิมอยู่ใช่ไหมลูกก็คือ all about me all about me ก็คือเกี่ยวกับฉันนั่นเองนะคะ ก็คือร่างกายของฉันนะคะอ่ะคราวนี้คำสั่งเขาบอกว่าอะไรลูก ให้นักเรียนเติมสระที่หายไปให้ถูกต้องใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะคำที่หนึ่งเขาให้เป็นรูปลูกตามาใช่ไหมลูก ตาภาษาอังกฤษคืออะไรคะ ไหนตอบคุณครูดังๆสิ Eye very good. Can you spell eye? สะกด eye ได้ไหมลูก eye ก็คืออะไรคะอ่า E Y E very good. Next shoulder ใช่ไหมลูก หัวไหล่นะคะคือ shoulder shoulder นะคะอ่า S H O U L D E R นะคะ shoulder very good. Next mouth mouth ที่แปลว่าปากนะคะอ่า O U ลงไปนะคะ Next ข้อต่อไปนะคะ หูลูก หูภาษาอังกฤษคืออะไรคะ ear very good. Can you spell ear? ก็คืออะไรลูก E A R ear very good. Next จมูกลูก จมูก จมูกภาษาอังกฤษคืออะไรคะ nose นะคะ ภาษาอีสานละลูก ดัง ใช่ไหมคะอ่า very good นะคะ เก่งมาก N O S E nose นะคะ ก็คือจมูก ต่อไป เท้านะคะ เขาให้มาหนึ่งข้าง คุณครูบอกว่าถ้าหนึ่งข้างเราจะออกเสียงว่าอะไรนะลูก foot แต่ถ้าสองข้างจะออกเสียงว่า feet อันนี้เขาให้มากี่ข้างคะ ให้มาข้างเดียวนะคะ ก็จะเป็น foot นะคะอ่า double O นะคะ very good ต่อไป คำว่า มือในภาษาอังกฤษใช่ไหมลูก มือในภาษาอังกฤษก็คือ hand very good H A N D hand นะคะ ต่อไป แขนล่ะคะ arm very good เติมลงไปนะคะ ต่อไป อ่าเขาให้มาช่วงนี้เลยใช่ไหมคะ ช่วงศีรษะใช่ไหมลูก ศีรษะในภาษาอังกฤษคืออะไรลูก head very good H E A D head very good เสร็จแล้วค่ะเด็กๆใบงานหน้านี้ทำง่ายมากเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเด็กๆมาอ่านตามคุณครูนะลูกอ่ะคำที่หนึ่งนะคะ eye ต่อไป shoulder next mouth ear nose foot hand arm head very good เก่งมากค่ะเด็กๆ เสร็จแล้วเราไปดูใบงานหน้าต่อไปนะคะเด็กๆ หน้าต่อไปของเด็กๆเป็นแบบนี้ใช่ไหมลูก อ่าเขาบอกว่า เป็นเรื่องของ all about me เป็นเรื่องเดิมเลยนะคะ ใบงานล่าสุดจะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับ my body นะคะ ก็คือร่างกายของเราทั้งหมดเลยใช่ไหมลูก อ่ะเพื่อที่เด็กๆจะต้องจำให้ได้นะคะทำบ่อยๆ แล้วเด็กๆก็จะจำได้นะคะ อ่ะคำสั่งเขาบอกว่าอะไรลูก ให้นักเรียนค้นหาคำศัพท์เกี่ยวกับร่างกายให้ถูกต้องนะคะอ่ะคุณครูมีเกมมาให้ก็คือ body puzzle นะคะ body puzzle ก็คือให้เด็กๆหาคำให้เจอนะคะเด็กๆอ่ะคุณครูกำหนดมาให้กี่คำลูกอ่ะเรามาดูนะคะว่าคุณครูให้มาทั้งหมดกี่คำอ่าเดี๋ยวนะ เรามาดู เด็กๆนับจากรูปภาพได้เลยนะคะก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต่อไป หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่าทั้งหมดสิบข้อใช่ไหมคะ แต่คราวนี้เรามาดูซิว่าคำทั้งสิบที่คุณครูให้มามีคำว่าอะไรบ้างอ่ะคำที่หนึ่งเลยใช่ไหมคะ ศีรษะคืออะไรลูก ศีรษะก็คือ head head foot foot hand hand stomach stomach leg leg อันนี้ finger finger อ่าอันนี้นะคะ foot foot อันนี้ shoulder knee arm นะคะอ่าเด็กๆหาคำศัพท์ให้เจอนะคะเด็กๆอ่ะคุณครูยกตัวอย่างมาให้แล้วใช่ไหมคะหนึ่งคำนะคะคุณครูยกมาให้แล้วหนึ่งคำก็คือคำว่าอะไรลูกอ่าตรงนี้นะคะก็คือคำว่า stomach stomach ก็คือท้องนั่นเองก็คือข้อสี่นั่นเองนะคะอ่าเด็กๆที่เหลือเด็กๆหาให้เจอนะคะหาให้เจอนะคะแล้วก็มีทั้งหมดสิบคำนะคะอันนี้คุณครูจะไม่พาทำนะเด็กๆทำเองได้ไหมเด็กๆถ้าไม่รู้ว่าคำศัพท์อันนี้เขียนว่าอย่างไรให้เด็กๆเปิดกลับไปดูที่ใบงานหน้าที่หนึ่งหน้าที่สองที่คุณครูพาทำไปแล้วนะลูกก็จะมีคำศัพท์เหล่านี้อยู่นะคะอ่าอย่างเช่นคำว่าศีรษะใช่ไหมคะก็คืออ่า H E A oh sorry คำว่าศีรษะนะคะเอาใหม่คือคำว่า H E A D head นะคะเด็กๆก็ไปหานะคะว่าคำว่า head เนี่ยอยู่ตรงไหนนะคะอ่าเด็กๆเจอหรือยังเด็กๆเจอไหมคะอ่ายังไม่เจอใช่ไหมอ่าคุณครูจะอ่าครูจะให้เวลาห้าวินาทีลองดูสิคุณครูเจอแล้วนะคะ one two three four five Time's up หมดเวลาเด็กๆเจอไหมลูกเจอไหมคะอ่าอยู่ตรงไหนลูกอยู่ตรงนี้นะคะก็ให้เด็กๆเอาดินสอมาวงไว้หรือว่าใช้สีระบายเป็นคำเลยก็ได้นะคะเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมระบายสีฝั่งนี้ให้คุณครูด้วยนะลูกอ่าอย่าลืมระบายสีนะคะ alright เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวคุณครูจะมาพามาพาทำใบงานหน้าต่อไปนะคะอ่ะ alright that's all for today. Thank you for your attention นะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็มีเพียงเท่านี้นะคะเด็กๆอย่าลืมเปิดคลิปทบทวนดูบ่อยๆนะคะแล้วเจอกันใหม่วิดีโอคลิปต่อไปนะคะเด็กๆบ๊ายบาย